สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ พวกเรานักศึกษาเอกพัฒนาชุมชน มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ได้จัดทำคลิปวิดีโอคลิปนี้ จะกล่าวถึงแผนที่สินทรัพย์ชุมชน แผนที่สินทรัพย์ชุมชนที่คณะผู้จัดทำได้เลือกศึกษาในครั้งนี้ คือชุมชนบ้านชูเกียรติ ซึ่งตั้งอยู่หมู่ที่ 9 ตำบลเกาะแต้ว อำเภอเมืองจังหวัดสงขลา ซึ่งเป็นชุมชนที่มีความน่าสนใจ ทั้งวิถีชีวิต เศรษฐกิจ และประเพณีวัฒนธรรม แผนที่สินทรัพย์ชุมชน บ้านชูเกียรติ หมู่ที่ 9 ตำบลเกาะแต้ว อำเภอเมือง จังหวัดสงขลา ผู้วิจัยในครั้งนี้ 1. นายคุณานนท์ ฉันทจิต 2. นางสาวน้ำทิพย์ ว่องเซ่ง 3. นายธนานาถ บุญยบวรวิวัฒน์ 4. นายณัฐชนน สุวรรณ์ 5. นายปริญญา เรืองศิริเดช ผู้ร่วมวิจัย 1. นายสรวิทย์ เสริมสุข ผู้ใหญ่บ้านบ้านชูเกียรติ 2. นางดวงเนตร จิตพิทักษ์ ข้าราชการ 3. นางสุนีรัตน์ รัศดาเพชร 4. นางกาญจนา ฉันทจิต ต่อมาเรามากำหนดหัวข้อในการวิจัยนะครับ ประเภทที่1นะครับ บุคคลที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาชุมชนนะครับ ซึ่งแบ่งได้เป็น 3 ระดับนะครับ ระดับของสินทรัพย์นะครับ ก็จะมีสินทรัพย์หลักนะครับ สินทรัพย์รอง และสินทรัพย์มีศักยภาพ 1นะครับ นายสรวิทย์ เสริมสุข ผู้ใหญ่บ้านนะครับ เป็นสินทรัพย์หลักนะครับ เนื่องจากว่าเป็นคนในชุมชนนะครับ และทำงานในชุมชน 2นะครับ นางดวงเนตร จิตพิทักษ์นะครับ เป็นข้าราชการนะครับ เป็นสินทรัพย์รองนะครับ ซึ่งอาศัยอยู่ในชุมชนนะครับ แต่ทำงานอยู่ที่อื่นนะครับ 3 นางสุนีรัตน์นะครับ รัศดาเพชรนะครับ เป็นสินทรัพย์หลักนะครับ เป็นคนในชุมชน และทำงานอยู่ในชุมชน 4นะครับ นางกาญจนา ฉันทจิตนะครับ เป็นสินทรัพย์หลักนะครับ เป็นคนในชุมชนและทำงานอยู่ในชุมชนนะครับ ประเภทที่2นะครับ ชมรมกลุ่มไม่เป็นทางการนะครับ กลุ่มที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะครับ ก็จะมีฟาร์มไข่ไก่เกาะแต้วนะครับ ซึ่งเป็นสินทรัพย์หลักนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ภายในชุมชนนะครับ และบริหาร โดยคนในชุมชนนะครับ เกาะแต้วน้ำยางนะครับ ก็เป็นสินทรัพย์หลักนะครับ ศูนย์การเรียนรู้มะพร้าวน้ำหอมครบวงจรก็เป็นสินทรัพย์หลัก กลุ่มขนมไทยนะครับเป็นสินทรัพย์รองนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในชุมชนนะครับ และมีการบริหารจัดการจากคนภายนอกนะครับ กลุ่มหนังตะลุงโนรานะครับเป็นสินทรัพย์หลักนะครับ กลุ่มดนตรีไทย กลุ่มเครื่องแกงนะครับ ก็เป็นสินทรัพย์หลักนะครับ ประเภทที่3นะครับ กลุ่มสถาบันนะครับ ศาสนานะครับ ที่มีความสำคัญต่อชุมชนนะครับ1นะครับป่าช้าบ้านชูเกียรตินะครับ ซึ่งเป็นสินทรัพย์หลักนะครับ ตั้งอยู่ใน ชุมชนนะครับ และบริหารจัดการโดยคนในชุมชนนะครับ ที่พักสงฆ์ป่าเรียนทองนะครับ เป็นสินทรัพย์รองนะครับ ตั้งอยู่ในชุมชนนะครับ และมีการบริหารจัดการจากคนภายนอกนะครับ ศาลาต้นเอียนนะครับ เป็นสินทรัพย์หลักนะครับ ประเภทที่4นะครับ หน่วยงานภาครัฐที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาชุมชนนะครับ1นะครับที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะครับ เป็นสินทรัพย์หลักนะครับ2นะครับสำนักงานกรรมการหมู่บ้านเป็นสินทรัพย์หลักนะครับ ซึ่งตั้งอยู่ในชุมชนนะครับ และบริหารจัดการโดยคนในชุมชนนะครับ ประเภทที่5นะครับ หน่วยงานภาคเอกชนที่มีความสำคัญต่อชุมชนนะครับ ซึ่งในชุมชนนะครับไม่มีนะครับ การทำแผนที่ทรัพย์สินชุมชนด้วย Google Map ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะต้องเริ่มกำหนดไอคอนนะครับ ทรัพย์สินชุมชนนะครับ ด้านบุคคลนะครับ ทรัพย์สินหลักจะเป็นตัว A สีแดงนะครับ ทรัพย์สินรองจะเป็นตัว B สีแดง และทรัพย์สินที่มีศักยภาพจะเป็นตัว C สีแดงนะครับ หลังจากนั้นประเภทถัดไปนะครับ ชมรมกลุ่มที่ไม่เป็นทางการนะครับ ก็จะนำไอคอนนะครับเป็นสีเขียวนะครับ และก็ถัดเรียงกันมานะครับ เป็นสีน้ำเงิน สีฟ้า สีเหลืองนะครับ ตามประเภทต่างๆ จากนั้นนะครับเราก็ลงชื่อเข้าใช้ Gmail นะครับ ใน Google นะครับ จากนั้นเลือกไปที่ Map หรือแผนที่นะครับ กดเลือกไปที่เมนูนะครับ จากนั้นเลือกสถานที่ของคุณนะครับ และกดเลือกเข้าไปที่แผนที่นะครับ จากนั้นกดคำว่าสร้างแผนที่นะครับ จากนั้นนะครับตั้งชื่อแผนที่นะครับที่เราจะ ลงศึกษานะครับ เมื่อตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็กดบันทึกได้เลยครับ จากนั้นนะครับเรามาเลือกที่แผนที่ฐานนะครับ โดยเลือกใช้แผนที่ดาวเทียมนะครับ จากนั้นนะครับเรามาเริ่มค้นหานะครับ สถานที่ที่เราต้องการจะศึกษานะครับ จากนั้นนะครับเรามากำหนด layer นะครับ โดยตั้งชื่อ layer นะครับ เลเยอร์ประเภทที่1นะครับ ด้านบุคคลนะครับ หลังจากนั้นกดบันทึกครับ ต่อมานะครับเรามากำหนดเครื่องหมายนะครับ เพื่อทำสัญลักษณ์ที่อยู่ของบุคคลนะครับ ใส่ชื่อของบุคคลสำคัญนะครับ ที่เราได้เลือกไว้นะครับ จากนั้นนะครับกดไปที่รูปกล้องนะครับ เพื่อจะใส่รูปภาพนะครับ ของบุคคลสำคัญนะครับ เสร็จแล้วกดบันทึกนะครับ ต่อมานะครับเรามากำหนดไอคอนนะครับของเรานะครับ ประเภทด้านบุคคลนะครับ ซึ่งเราได้กำหนดไอคอนนะครับเป็นตัวสีแดงนะครับ ซึ่งทรัพย์สินหลักเราจะกำหนดเป็นตัว A สีแดงนะครับ ทรัพย์สินรองก็จะเป็นตัว B สีแดง ทรัพย์สินที่มีศักยภาพก็จะเป็นตัว C สีแดงนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็กดเข้าไปนะครับ เพื่อดาวน์โหลดไอคอนนะครับที่เราดาวน์โหลดเก็บเอาไว้นะครับ เมื่อได้ไอคอนที่เราต้องการนะครับ ก็กดตกลงนะครับ เราก็จะได้ตำแหน่งบุคคลสำคัญในชุมชนนะครับ เมื่อเราต้องการจะเพิ่มประเภทที่2นะครับ เราก็จะเข้าไปที่เพิ่ม layer นะครับ จากนั้นนะครับเราก็เพิ่มชื่อใน layer ที่2นะครับ layer ที่2นะครับเกี่ยวกับชมรมกลุ่มที่ไม่เป็นทางการนะครับ เมื่อได้หัวข้อที่ต้องการก็กดบันทึกนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำเหมือนกันนะครับ เหมือนกับ layer ที่1เลยนะครับ เราก็จะได้แผนที่สินทรัพย์ชุมชนที่เราต้องการนะครับ เราสามารถเลือกดูได้นะครับ ว่าในชุมชนเรามีสินทรัพย์อะไรบ้าง เมื่อเราได้สินทรัพย์ชุมชนครบแล้วนะครับ เพื่อให้ชุมชนของเราเป็นที่รู้จักนะครับ เราเข้าไปกดที่ปุ่มแชร์นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาเลือกนะครับ เป็นสาธารณะเพื่อให้ทุกคนสามารถได้ดูได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับคัดลอกลิงก์นะครับ เราสามารถนำลิงก์นะครับ ไปเป็นสื่อหรือเผยแผ่ให้กับผู้ที่สนใจศึกษาในชุมชนบ้านชูเกียรติตำบลเกาะแต้วนะครับ การทำแผนที่ทรัพย์สินชุมชนนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะมีประโยชน์ต่อผู้ที่สนใจที่จะทำแผนที่ทรัพย์สินชุมชน และศึกษาการวิจัยนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปวิดีโอนี้ครับ สวัสดีครับ